ครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะ มาสอนวิธีการรายงานปัญหานะครับใครถอนเงินไม่เข้านะครับดูคลิปนี้มีคำตอบเลยนะฮะเพราะว่าผมเพิ่งถอนไปเมื่อคืนครับเงินไม่เข้าเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็เลยจะมาสอนวิธีรายงานปัญหานะว่าเวลาที่เราถอนเงินจาก TikTok ไปแล้วเนี่ยเงินไม่เข้าเราต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยวจะไปสอน step by step เลยนะฮะว่า ขั้นตอนมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ควรจะใส่อะไรไปบ้างจะได้รู้วิธีการแล้วก็ไปรายงานปัญหาของแต่ละเพื่อนของแต่ละคนนะฮะว่าทำไมเงินมันถึงยังไม่เข้าบัญชีสักทีนะฮะรอนานแล้วนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวจะได้ไปรายงานปัญหากันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีลิงก์สมัคร TikTok นะครับเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนะสามารถกดร่วมแคมเปญ กับ TikTok นะครับร่วมกันแคมเปญเชิญเพื่อนรับเงินจาก TikTok ได้นะครับตอนนี้ใครจะฝากลิงก์สามารถฝากได้เลยนะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลดีๆมาแชร์ฝากเพื่อนๆทุกวันนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยไปสอนวิธีการรายงานปัญหานะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับตอนนี้ถอนเงินแล้วเงินยังไม่เข้าบัญชีนะฮะมีวิธีรายงานยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยก่อนอื่นเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของพวกเรานะครับกดที่เหรียญสีทองครับ กดที่ขีด3ขีดครับผมขวามือข้างบนหัวเรานะครับขีด3ขีดนะกดเข้าไปเลย โอเคพอกดไปเสร็จแล้วให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาข้างล่างครับ เห็นไหมฮะตรงรายงานปัญหาครับกดเข้าไปเลยครับผมรายงานปัญหา โอเคพอรายงานปัญหาเสร็จเขาก็จะมีหัวข้อให้พวกเราเลือกนะครับว่าเรากำลังติดปัญหาอะไรอยู่ตอนนี้สิ่งที่เพื่อนๆติดปัญหาคือ TikTok Bonus นะฮะมี2ช่องนะกดเข้าไปเลยครับช่องใดช่องหนึ่งเลือกไปเลยครับ ตรงนี้ก็เห็นไหมมันจะมีอยู่3หัวข้อนะครับไม่มีช่องใส่รหัสเชิญนะครับใครไม่มีช่องใส่รหัสก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับหัวข้อที่2คือไม่สามารถทำภารกิจดูวิดีโอได้โอเคใครดูวิดีโอไม่ได้ก็ดูตรงนี้เลยครับมารายงานช่องนี้เลย ส่วนของพวกเรานะครับตอนนี้ก็คือยอดเงินที่ถอนยังไม่เข้าบัญชี e-wallet หรือบัญชีธนาคารนั่นเองนะฮะให้กดข้อ3ไปนะครับผมกดเข้าไปเลย เขาก็จะมีอธิบายต่างๆว่าตอนนี้ประเภทของ e-wallet เราเนี่ย เป็นอะไรนะฮะก็คือให้แจ้งนะว่าแจ้งข้อ1ข้อ2ข้อ3นะข้อ1ก็คือแจ้งประเภทของ e-wallet นะครับข้อที่2คือ เวลาที่เราถอนเงินนะครับข้อที่3ก็คือ จำนวนเงินที่เราถอนนั่นเองนะฮะก็คือ แจ้งแค่3รายการตัวนี้ ให้เรากดคำว่าไม่นะครับเพราะปัญหานี้ยังไม่ได้รับการแก้ไขกดคำว่าไม่ไปครับ พอกดคำว่าไม่เสร็จ เห็นข้างล่างไหมฮะต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมไหมเราบอกว่าต้องการครับกดเลยต้องการมากครับตอนนี้ ต้องการมากเลยครับโอเค คือผมมี พิมพ์ไว้ก่อนอยู่แล้วนะฮะให้เพื่อนๆเห็นนะว่าเนี่ยถอนเงินแล้วเงินยังไม่เข้าบัญชี โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้ก็คือผมมีพิมพ์ใส่ข้อมูลไว้แล้วนะฮะ แล้วก็ให้เพื่อนๆไปเลือกรูปที่จะแนบลงไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเลือกรูปที่แนบ ไปด้วยนะครับผม โอเค ใส่ไปเลย ใส่ไปประมาณ4รูปนะครับ เขาจะได้ช่วยเราตรวจสอบได้ง่ายขึ้นนะครับว่า ตัวที่เราโอนไปเนี่ย ช่วงเวลาไหนนะครับ แล้วก็โอนสำเร็จยังไงนะฮะ ตอนนี้ก็ นี่ครับใส่เข้าไปเลยครับผม ครับ ตอนนี้ผมก็เลือกใส่รูป ครบ4รูปนะฮะ ถ้าเขียนข้อความต่างๆ ข้อมูลที่1ที่ต้องแจ้งก็คือ บัญชีเป็นพร้อมเพย์หรือ True Wallet นะครับ แล้วก็ตามด้วยเลขบัญชีนะครับผม ข้อที่2คือวันเวลาที่เราถอนนะฮะ วันอะไรเวลาอะไรที่เราถอนเข้าไปนะ ให้จำวันเวลาดีๆนะเพื่อนๆ ข้อที่3คือจำนวนเงินนะครับ ว่าเราถอนไปเท่าไหร่นะครับผมจำนวนเงิน พอเรากดส่งรายงานไปเนี่ยเขาก็จะมี แจ้งว่าขอบคุณสำหรับข้อเสนอแนะของคุณ เราจะติดต่อคุณหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ก็คือรอเขาตรวจสอบนั่นเองนะครับผมทำแค่นี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นการรายงานปัญหา แล้วก็รอ TikTok เขาตรวจสอบกันแล้วก็โอนเงินให้เรานะครับ ไปทำตามนี้เลย ขอบคุณครับ